สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ หก เมษายน ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า แปด กับ ห้า นะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด นะ หรือจะจับคู่ ห้าหกหกห้า แปดเก้าเก้าแปด ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก นะ หกแปดแปดหก ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสาม ห้าเก้าเจ็ด นะคะ หกแปดศูนย์ หกแปดสอง หกแปดสี่ หกแปดแปด เนาะ หกแปดเก้า ห้าหกเก้า ห้าแปดสอง หกเก้าสาม นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี วี หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สี่หกศูนย์ หนึ่งสี่หก หกสี่สอง จับคู่กันหนึ่งสี่สี่หนึ่ง สามหกหกสาม สี่สามสามสี่ หนึ่งหกหกหนึ่งเนาะ เรา วี ไอ พี กับเราเฉพาะกิจเด้อสามัคคีกับสามัคคี วี นะคะ อย่าลืมจับคู่ลุ้นด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ ที่เราทำไว้ด้วยกันนี่เพราะว่าเวลามันออกมันใกล้เคียงกันนะเราก็เลยทำคู่กัน โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ